เดี๋ยวมาตั้งเพลง
Ja, kom här nu.
อืม Vill du ha den här då? สวัสดีจ้าพี่น้อง พาเขามาซื้อของนำกันจ้ามื้อนี้มาซื้อแนวกิน พี่น้องเห็นอันนี้บ่จ้าเดี๋ยวหน้าให้เบิ่ง ราคากุ้งกับราคาหอยแครงจ้า อันนี้ก็เป็นหนวดหมึกเนาะ อืมตาแซ่บจ้ะ ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวหน้าสิเอาอันนี้จ้ะ เอ้า หน้าสิเอากุ้ง เอากุ้งไปกินนำก่อนจ้ะ เขาก็สิมีเนาะ กุ้งตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ ขนาดปานกลาง นี่จ้ะ แต่ว่าน่าสิเอาตัวใหญ่สุดจ้ะที่มันผ่าหลังแล้วเนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งของร้านพม่านำกันจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นโซนปลาจ้ะ มีซุอย่าง ปลารสก็มีจ้ะ อันนี้ปลานิล ปลาทูจ้ะแพ็คละสามสิบห้ามึงแน่ เดี๋ยวไปจัก สองแพ็คก่อน เอาพ่อใหญ่ถือ นี่ อันนี้ปลา ปลานิล แต่ว่าน่าอยากกินปลา แซลมอนมากกว่าแล้วน่าสิไปหาซื้อปลาแซลมอนไปต้มส้มกินจ้ะ สิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ข้าว อยากได้ข้าวเหนียว มีบ่น้อถุง แค่ห้าคนเอิ่นแค่ ห้ากิโล นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่จ้าราคาข้าว อันนี้ข้าวเหนียว สองกิโล ห้าสิบกว่า เอาเอาแน่พ่อใหญ่ อืม เป็นหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ เป็นข้าว ฮะ สวัสดี อันนี้ก็สิเป็นปลาร้า นี่แหละจ้ะ มีคือจังของร้านไทยเฮาเลย น่าสิมาหาอันนั้นไหมจ้ะ มีบ่น้อเดี๋ยวเบิ่งซะก่อน อันนี้เป็นพวกเส้น น่ามีหลายอยู่จ้ะอยู่บ้าน อันนี้เจ้าของร้านเพิ่น น้ำยาขนมจีนบ่มีตัวนี่ น่าบ่มีอันนั้นไหมจ้า อัน โอ้ยมีแต่เป็นอันนี้แทนบัดนี้ นี่แหละจ้า ราคาของเขา อยากได้น้ำยาขนมจีนเพราะว่าหน้าบ่มีอัน เดี๋ยวหน้าถามเจ้าของร้านจะข้าวก่อนจ้า สงสัยน่าสิได้แวะไปร้านไทยจ้ะพี่น้องเพราะว่าน่าอยากได้น้ำยา มาผสมกินกับขนมจีนเนาะ หน้าบ่มีกระชายนะแม่จ้า คิดซื่ออยู่ว่าเจ้าของสิเว้าอิหยังกระชายบ่มี อันนี้ก็สิเป็นลูกชิ้น มีลูกชิ้นปลาบ่มีอยู่นั่นเด้ เอาลูกชิ้นปลาไปให้ลูกก่อนจ้ะ ถุงน้อยๆนี่แต่ว่าแพงแพงเด้อพี่น้องนี่ถุงนี่เอ้า ไปจ้ะพี่น้อง สิไปร้านไทยต่อเดี๋ยวพาไปจ่ายเงินจ้ะ Ska jag betala?
En klar.
Mm. Inga sallad, nej den här veckan. Nej, inte förra veckan heller.
Nästa vecka kommer.
Jaha.
Nej, kommer torsdag.
På torsdag? Okej. Ja, men då vet jag.
Du,
Vadå?
Ja. Grönsaker, det kommer hon kommer.
Ja.
Ja. Ja, långa bananer måste jag sälja trettiofem.
Mm.
ผักชีโอผักกะเพราโอ
บอกภาษาไทยได้จ้ะ
Måste sälja en.
Jag filmar också så du vet. Ja.
Aha. Hej hej. Sen måste jag sälja tjugotvå kronor.
Ja, men det gör ingenting. ถ้าเจ้าว่าพักมาอาทิตย์หน้าจะแต่ว่าราคามันสิแพงพักขึ้นราคา
Hallå.
Mm.
Det här är inte kanske.
Mm.
Det här är inte kanske.
Nej, Karibik. Jag vet. Ja.
Är bra så?
Ja, det är bra så.
อืม
Är roligt på min grönsaker.
Ja.
Grönsaker kommer där jättetungt.
ซื้อของทั้งหมดราคาสี่ร้อยแปดสิบจ้ะ Kan gå in och titta på min kanal. Ja, säkert det finns i dig också. I den här klipp.
Ja.
Det gör ingenting, eller hur?
Ja. Det är bra.
Tack. Tack så mycket.
Glad påsk.
Ja, detsamma.
Hej, hej, hej då!
Hej då. Hej då.
Hej då.
ไปจ้ะพี่น้องจะไปร้านไทยต่อ สิซื้อเอาอัน นั่นละจ้ะน้ำยาขนมจีน โอเค vi åker vidare.
Okej.
สิพาพี่น้องมาเมืองร้านดอกไม้จ้ะ ผักซี
Kul växter.
อ๋อ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเมืองทางในจ้ะ
Oregano.
น่าสิมาหาอันเม็ด กระเทียมจ้ะกระเทียมป่า มาร้านดอกไม้สิมาถามเขาเจ้าว่ามีบ่มาพ่อใหญ่ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันจ้ะพี่น้อง
Alls är trevligt.
เดี๋ยวมาเมืองในผักกันจ้ะ
De här är inte ett dugg billiga, det håller jag med dig om.
หาซ่อง จ่ายสี่
Nej, arton tusen. Ja.
เมล็ดในผัก
Anna Måle.
บักเลดิด
Då får du ta.
เดี๋ยวน่าสิเอาอันนี้เมื่อปลูก ปีที่แล้วน่าก็ปลูกอันนี้จ้ะ เม็ดใหญ่ใหญ่
Hej då.
นี่จ้ะ เอ้า
Bra så.
อ๋อ เอ๊ะอันนี้เป็นหน่วยปุ่มปุ่มจ้ะ อันนี้เป็นหน่วยปุ่ม ปุ่มเดี๋ยวจักหน่อยก่อน
Squash också. Har en gul squash också.
ฮะ ไอ้เด้อวินี่ตะห่อ ผักสลัดบ่เอาจ้ะ เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยว หน้ามึงก่อนไหนเมลูนได้ทรูอินเตเดคอสตุนโคตทีดโคตทีด
Melon då? Jag ska kolla.
โคตทีด
Ja, jag ska vänta bara.
อากาศบ้านหน้ามันบ่ฮ้อนปานนั้นพ่อสิแบบว่า ปลูกแป๊บเดียวใหญ่เลย บ่ได้กินดอกจ้าคันสิเอาบักถั่วบักแตงไปปลูกอะบ่ได้กินดอก
Det skulle vara intressant att veta.
ส่วนมากน่าสิหาตั้งแต่
Gurka då?
เมล็ดผักที่น่ากินน่ะแม่จ้ะพี่น้อง นี่เนาะ
Är det gurka?
อันนี้
Frilandsgurka, så här vi hade.
อันนี้ อันนี้ก็ปลูกง่ายจ้ะนี่อันนี้ก็ขึ้นง่าย เอา นี่ เอาเร็วๆ อันนี้ก็ปลูกนี่ก็ขึ้นง่าย อันนี้ผักบ้านเฮาตัวนี้จ้ะนี่เด้ บักแตงนี่ก็สิเอาซองหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นโซนทางเมล็ดบักพริกกับบักเขือเทศจ้ะมึงเนี่ย สีสันน่ากินนะจ้ะ อันนี้ก็เป็น เมล็ด พืชดอกไม้น่ายังบ่ทันได้เห็นเลยเนี่ยจ้ะพี่น้อง เมล็ดผักอันกระเทียมป่าน่ะ ยังบ่ทันได้เห็น อันนี้ก็เป็นพวกเมล็ดผักซี่จ้ะ นี่แหละแครอท นี่นะจ๊ะ
Hittar vi på lanslök. Vad är det då? Vad är det där?
Ja, jag kollar här men jag hittar ingen. Jag, jag ro hittar väl, men inte här då.
ทาง นั้นก็สิแม่นดอกไม้จ้ะพี่น้องจ้ะ
Det är jag som inte ser. Det är jag ju.
เดี๋ยวให้เขาหาให้เอ้ยเขาว่ามีอยู่เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวหน้าไปเบิ่งทางพุ่น แบบที่เขาปลูกไปแล้วก็มีจ้ะพี่น้องเขาขาย กระถางละสามสิบห้าเงินบาทนี่จ้ะอันนั้นก็ต้นกระเทียม ทางนั้นก็ดอกไม้ แต่ว่าน่าสิเอาเมื่อ จักสองซองไปลองมังกรจ้ะว่ามันสิขึ้นบ่ พามาเบิ่งดอกไม้นำกันเด้อจ้ะ หน้าร้อนมาแบบนี้แหละจ้ะ เขาก็สิพากันมาหา ดอกไม้ เมื่อปลูก ประดับบ้านประดับซองนะจ้ะ ให้มันดูสวยงาม น้าก็สิมาซื้อเอาอยู่จ้ะ เดี๋ยวน้าเบิ่งก่อนเด้อ ว่าน้าสิซื้อเอาอันใดเมื่อ ต้นผักหอม หลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ เป็นลักษณะแบบนี้แหละจ้ะทั้งพุ่นเขาเจ้าก็สิขายดิน นี่นะจ้ะ พ่อใหญ่เราสิซื้อเอาดอกไม้ใส่ละเมื่อ ฮะ งามบ่จ้ะพี่น้องสีงามๆเนาะนี่ Vill du köpa lite blomma?
Ja.
Ta hem.
Men eh, du får välja vad du ska ha.
Ja, kan du vänta lite grann? โอ้ดอกนี้งามจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
Det var fint.
สีไหมอืม เอออันนี้งามงามจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย สีสวยอันนี้น่ามักน่ามักช่อนี่จ้ะนี่
Redan.
อ๋อ โอ้พ่อใหญ่ว่าเอานี่ติพะนะเออ
Vi ska
สนะ
tre för hundra.
อ่าฮะ พ่วงนี่นี่สามสิบห้าจ้ะนี่นี่พ่วงนี่
Ska du den då?
Vänta lite grann
Kolla här.
เอาสีใดนอจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้นำกันเด้อจ้ะมื้อนี้ หาดอกไม้เมื่อปลูกมาหาซื้อกับข้าวกับน้ำเมื่อกินเนาะ นี่อันนี้ก็งามจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ดอกน้อยๆนี่ก็งามนะจ้ะพี่น้องเนาะมึงเนี่ยนี่ไหม สีม่วงม่วง Här är fin också tycker jag, eller?
Mm, bestäm du.
อ๋อ
Bra då.
มักเป็นสีสีจ้ะสีเข้มๆแน่
Ska jag ta den gumman?
หืม
Det här då? Jag vet inte vilken det
อ๋อได้ได้เหร
Det här då?
อย่อ
En till.
ล่มวอยๆมาแล้ว นี่จ้าราคาเขา สามกระถางร้อยสิบเก้า ต้นแอปเปิลพวกต้นอันอันนี้เนี่ยบ่ทันได้มีออกมาเขาบ่ทันได้เอามาวางไว้ ซ้ำนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ละมีซ้ำนี่แหละจ้ะ เขาบ่ทันได้เอาออกมาวางขายปานใด เดี๋ยวหน้าสิเลือกดอกไม้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง สิพาพี่น้องเมื่อบ้านละจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะสีนี้น่าก็มักอยู่น่าสิเอาสีนี้อีกสีหนึ่ง ได้ครบแล้วจ้ะ
Ja.
พ่อใหญ่ถามว่าเอาบ่พะนะ นี่ละจ้ะฮ้อนหนาฮ้อนมากก็มาหาไปปลูก นี่เนาะค่ะเนาะ งามจ้ะ กินแห้ง กินดอกไม้เตะดังหน้าแล้ว พ่อใหญ่ถามว่าเอาบ่พะนะ เดี๋ยวจังสิมาค่อยๆเลือกเอาจ้ะ
Så har vi lite frön här, ja.
จ่ายเงินก่อนจ้ะพี่น้อง
Gör det åt vägen här.
น่าบอกพ่อใหญ่ค่อยๆขับรถแน่ มันเด้งดึงดึงอยู่ยามเวลาไปนะแม่จ้ะพี่น้องอืม สะเทือนนะเนาะ สิพาพี่น้องไปร้านไทยนำกันจ้ะบัดนี้ เส้นในเมือง รถต้นหาคือส่งอังแต่ ปุ๊ สาวฝรั่ง บ่ได้ลงพาพี่น้องย่างจ้ะในในเมือง ไล่ตาจักหน่อยในเด้อพี่น้องอือ วิดีโอในรถเนาะจ้ากับพ่อปานนี้ล่ะอือ ผู้ใดเมารถเมาล่าก็ข้ามช่วงนี้ไปได้อจ้ะพี่น้อง เพ่ไปไกลๆรถ เพ่ไปทางหน้าเลยจ้ะหาเทียเมารถ หน้ามันวิดีโอ ตกหลุมตกบ่อหาเทียพาพี่น้องเมารถเมาล่าจ้ะ พูดแล้ว โควิดสิบเก้ามาบ่แพ้แล้วก็นั่งกินกาแฟคือเก่า ผู้เฒ่าก็ได้เขามาในเมืองเนาะ อันนี้คือร้านไทยจ้า นี่ค่ะร้านไทยหัวมุมพอดี อ๋อคนก็ส่งหลายแท้เนาะ สิเบิ่งก่อนเด้อจ้าบัดนี้ว่าสิเข้าไปวิดีโอได้บ่หาเตียผู้เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องก็มี จอดต้นหน้านี่เลยพ่อใหญ่ แล้วก็รออีนางอยู่นี่ล่ะเด้อ Väntar du här? Köpa bara lite grann bara. สวัสดีจ้าพี่จิ๋ว
สวัสดีค่ะน้อง
ขอวิดีโอจักหน่อยหน่อยเด้อ
อ๋อเอาเลยจ้าเอาเลยตามสบายจ้ะของดอกบ่มีให้มีดอกเมิดแล้วมา
แม่นอยู่
มาอาทิตย์หน้า
แม่นบ่
จ้ามาอาทิตย์หน้า
ผักเบิดแอนแซนพี่จิ๋วเอ้ย
มาอาทิตย์หน้าของลง
นี่จ้าหน้ามาหา หน้าบะหมี่กระชายสดจ้ะพี่น้อง มีทุกอย่างค่ะเข้ามาในร้านนี่ ปลาร้าน้ำซอส มาม่ากับเบิดบัดนี่ ผู้ใดผู้ใดก็มาซื้อตุนบัดนี่ ทางนี้ เบอร์แพงขนมจีน เบิดแอนเซน
มีขี้มีบะอะไร แบบแบบ
อืม
ขี้บะ
ของก็ส่งเกี่ยงคักแน่แต่พี่จิ๋วคนมาสืบไปตุนคักแต่เตี่ย
บอกอ่านมันเรื่อยๆพอดีอันมันหลังโพดไงมันหลังโพดที่ไม่ได้ซักของอืม
อ๋อ สิแม่นแล้วเนาะ
เออมันได้
หน้ามาเอาอันนี้สันได้เนี่ย
หนึ่ง
เครื่องปรุงน้ำยา
ห้าโอเค
เส้นขนมจีนหน้าอยู่เฮียนมีอยู่จ้ะพี่น้อง
เอ่อหนึ่ง
ของร้านเพิ่นขายดีจ้ะมึงเนี่ย เบิร์ดแอนเซน เออมีแต่กล่องเปล่ามึงจ้ะพี่น้อง
โซ เงี้ยเด้อ
เอากะทิ
พอดีมันตั้งแต่โพสต์พี่ว่าได้สั่งของเนี่ยพี่ถึงสั่งเนี่ยมันมันหมดตั้งแต่โพสต์มันหันเด้
แม่นบ่
วันหยุด
ป๊าดของเบิด
จ้าลงอาทิตย์หน้า
ขายดี ลงมาอีกบัดนี้ก็สิบ่แม่นมาซ้ำรถสิบล้อบักหลายๆเพิ่นสิไปจิ๋ว
แม่นเต็มเลยล่ะอาทิตย์หน้าน่ะ
แม่นบ่
จ้า ฮัลโหลยาย
ของเบิดคักเบิดแน่จ้ะพี่น้อง
ตลอด
นี่แหละจ้ะเจ้าของร้าน